สวัสดีค่ะ ในชุดนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนติดลบ หัวข้อคือเศษส่วนทศนิยมกับจำนวนติดลบ วิดีโอชื่อการบวกลบเศษส่วนจำนวนติดลบนะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ การบวกลบเศษส่วนจำนวนติดลบ เรื่องเศษส่วนในชุดที่ผ่านมา การบวกลบเศษส่วนจะบวกลบได้เมื่อมีส่วนเท่ากัน ในเรื่องเศษส่วนจำนวนติดลบก็เช่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะบวกลบได้เราก็จะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เรามาดูหลักการทำเศษส่วนจำนวนติดลบกันเลย ขั้นแรกนะคะ ใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากัน ใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากัน และขั้นที่2นะคะ หลังจากที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็บวกลบตัวเศษได้เลย โดยหลักการทำจำนวนติดลบนะคะ น้องๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เครื่องหมายเหมือนกันให้นำตัวเลขมาบวกกัน เครื่องหมายตามเดิม และถ้าเครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก เครื่องหมายเหมือนกัน นำตัวเลขมาบวกกัน เครื่องหมายตามเดิม และถ้าเครื่องหมายต่างกัน นำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก และหลังจากบวกลบตัวเศษเรียบร้อยแล้ว ตัวส่วนมีค่าเท่าเดิมนะคะ เช่น ลบเศษ5ส่วน6บวกเศษ1ส่วน6ข้อนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็บวกลบตัวเศษได้เลย ข้อนี้เครื่องหมายต่างกันนะคะ มีลบแล้วก็มีบวก ดังนั้นเราจะต้องนำตัวเลขมาลบกันนะคะ โดยมีเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ5นะคะ โดยมีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบนะคะ จากนั้นนำตัวเลขมาลบกัน5ลบ1ได้เท่ากับ4ตัวส่วนเท่าเดิมคือ6นะคะ สามารถตัดทอนได้ให้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้เท่ากับลบเศษ2ส่วน3นั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อมา ลบเศษ5ส่วน8ลบเศษ7ส่วน8ตัวส่วนเท่ากันนะคะนำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลย ตัวอย่างนี้เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เป็นลบทั้งคู่ ดังนั้นเราจะต้องนำตัวเลขมารวมกันเครื่องหมายตามเดิมนะคะ เครื่องหมายเดิมของเราคือลบ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นลบนะคะ ตัวเลขบวกกัน5บวก7ได้เท่ากับ12นะคะ ตัวส่วนเท่าเดิมคือ8ยังตัดทอนได้อยู่นะคะ จะได้เป็นลบเศษ3ส่วน2เวลาตอบให้ตอบในรูปจำนวนคละนะคะ จะได้เท่ากับลบ1เศษ1ส่วน2นั่นเอง มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายก่อนจะไปดูโจทย์กันนะคะ เช่น ลบเศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน2นะคะ ข้อนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้เราใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยคอรนอของ3และ2คือ6นะคะ เราก็เขียนตัวส่วนออกมาก่อนเลย ทีนี้ก็มาเขียนตัวเศษนะคะพจน์แรกตัวเศษจะต้องคูณ2นะคะ เพราะ3คูณ2ได้6ก็เลยต้องคูณ2ไปที่ตัวเศษด้วย ได้เป็น4และพจน์ที่2ตัวเศษต้องคูณ3นะคะ เพราะว่าตัวส่วน2คูณ3จะได้เท่ากับ6นะคะ ดังนั้นคูณ3ไปที่ตัวเศษด้วย ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็ทำการบวกลบตัวเศษได้เลย เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ4นะคะ ซึ่งมีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะต้องเป็นลบนะคะ จากนั้นนำตัวเลขมาลบกัน4ลบ3เหลือ1โดยมีตัวส่วนเท่าเดิมก็คือ6นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อแรกตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษบวกลบกันได้เลย ข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือเครื่องหมายลบ ดังนั้นให้นำตัวเลขมาบวกกันเครื่องหมายตามเดิม ซึ่งเครื่องหมายเดิมของเราก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้นคำตอบก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบ จากนั้นนำเลขมาบวกกัน6บวก3ได้เท่ากับ9โดยมีตัวส่วนเท่าเดิมคือ25นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่2นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวเศษบวกลบกันได้เลย ข้อนี้เครื่องหมายต่างกันนะคะ เครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ13นะคะ มีเครื่องหมายข้างหน้าเป็นบวก ดังนั้นคำตอบของเราจึงเป็นบวกนะคะนำตัวเลขมาลบกัน13ลบ5ได้เท่ากับ8นะคะ ตัวส่วนเท่าเดิมคือ16ยังสามารถตัดทอนได้อยู่นะคะ โดยการตัดทอนเราก็จะใช้หรมของตัวเศษและตัวส่วนนะคะหรมของ8กับ16ก็คือ8นั่นเอง เราก็ใช้8ตัดทอนเลยก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2นะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่3ข้อนี้ส่วนไม่เท่านะคะ ขั้นแรกเลยเราจึงต้องใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากันก่อน คอรนอของ3กับ5คือ15นะคะ เติมตัวเศษเลยพจน์แรกตัวส่วน3คูณ5ได้เท่ากับ15คูณ5ไปที่ตัวเศษด้วยเลยได้เป็น5นะคะ ต่อมาพจน์ที่2เศษ3ส่วน5ตัวส่วน5คูณ3ได้เท่ากับ15คูณ3ไปที่ตัวเศษด้วยก็จะได้เป็น9นั่นเอง ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ตัวเศษก็บวกลบกันได้เลย ข้อนี้เครื่องหมายต่างกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องนำตัวเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือเลข9นะคะ โดยมีเครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบ ดังนั้นคำตอบของเราจึงมีค่าเป็นลบนะคะ ตัวเลขลบกัน9ลบ5ได้เท่ากับ4โดยมีตัวส่วนเท่าเดิมนะคะคือ15คำตอบของเราจึงได้เป็นลบเศษ4ส่วน15นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่4นะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากันก่อน คอรนอของ 5 และ 6 คือ 30 เขียนตัวเศษเลย พจน์แรก ลบเศษ2ส่วน5ตัวส่วนคูณ 6 ได้เท่ากับ 30 ก็เลยต้องคูณ 6 ไปที่ตัวเศษด้วยได้เป็น 12 และพจน์ที่ 2 นะคะ เศษ5ส่วน6ตัวส่วนคูณ 5 ได้เท่ากับ 30 ดังนั้นคูณ 5 ไปที่ตัวเศษได้เท่ากับ 25 นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วบวกลบตัวเศษได้เลย ข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ดังนั้นให้นำตัวเลขมารวมกัน เครื่องหมายตามเดิม เราก็มาใส่เครื่องหมายก่อนเลย เครื่องหมายเดิมของเราคือเครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรามีค่าเป็นลบ จากนั้นนำเลขมารวมกันเลยค่ะ 12 บวก 25 ได้เท่ากับ 37 นะคะ โดยมีตัวส่วนเท่าเดิมคือ 30 และอย่าลืมแปลงเป็นจำนวนคละด้วยนะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่ 5 ข้อนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันเลยนะคะ ให้ใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วก็มาหาคอรนอของ 5 3 แล้วก็ 6 กันเลย คอรนอของ 5 3 แล้วก็ 6 นะคะ คือ 30 เราก็เติมตัวส่วนเข้าไปก่อนเลย จากนั้นเติมตัวเศษนะคะ ตัวเศษของพจน์แรกได้เป็น 24 พจน์ที่ 2 ได้เป็น 20 แล้วก็พจน์ที่ 3 ได้เป็น 5 นะคะ เจอเศษส่วน 3 ตัวแบบนี้ เวลาเราทำให้เราทำไล่จากซ้ายไปขวานะคะ มาดูกันที่คู่แรกก่อนเลย เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ 24 นะคะ ซึ่งเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นเราก็เขียนลบมาก่อนเลย จากนั้นนำตัวเลขมาลบกัน 24 ลบ 20 ได้เท่ากับ 4 นะคะ ตัวส่วนเท่าเดิมคือ 30 บวกอยู่กับเศษ5ส่วน 30 ขั้นนี้เครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ซึ่งตัวมากของเราคือเลข 5 นะคะ มีเครื่องหมายเป็นบวก คำตอบของเราจึงมีค่าเป็นบวก จากนั้นนำตัวเศษมาลบกัน 5 ลบ 4 ได้เท่ากับ 1 โดยมีตัวส่วนเท่าเดิมคือ 30 คำตอบของเราจึงได้เป็นเศษ1ส่วน 30 นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่ 6 นะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันให้ใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน คอรนอของ 3 6 และ 4 เท่ากับ 12 นะคะ เขียนตัวส่วนไปก่อนเลย จากนั้นเติมตัวเศษ ตัวเศษพจน์แรกได้เป็น 4 พจน์ที่ 2 ได้เป็น 10 และพจน์ที่ 3 ได้เป็น 9 นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะนำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลย เวลาทำให้เราทำจากซ้ายไปขวานะคะ เราก็มาดูกันที่ 2 คู่แรกก่อนเลย ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษบวกลบกัน ข้อนี้เครื่องหมายต่างกันนะคะนำตัวเศษมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ 10 นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นก็เขียนลบออกมาก่อนเลย จากนั้นนำตัวเศษมาลบกัน 10 ลบ 4 ได้เท่ากับ 6 นะคะ ตัวส่วนเท่าเดิมคือ 12 ลบอยู่กับเศษ9ส่วน 12 นะคะ เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ให้นำตัวเศษมาบวกกัน เครื่องหมายตามเดิมก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ตัวเศษบวกกันได้เท่ากับ 15 ตัวส่วนเท่าเดิมคือ 12 นะคะ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ จะได้เป็นลบเศษ5ส่วน 4 แล้วก็อย่าลืมขั้นสุดท้ายแปลงเป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ1เศษ1ส่วน4นั่นเอง ต่อมาเป็นหัวข้อการบวกลบจำนวนคละนะคะ เรามาดูหลักการทำการบวกลบจำนวนคละแบบติดลบกันก่อนนะคะ ขั้นแรกเลยใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากัน และขั้นที่2นะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เราจะต้องนำเลขมาลบกัน ให้ดูตัวที่มากกว่า ดูตัวที่มากกว่า ว่ามีตัวเศษมากกว่าอีกตัวไหม ถ้ามีตัวเศษมากกว่าอีกตัว ก็ทำการลบได้เลย แต่ถ้าตัวที่มากกว่ามีตัวเศษน้อยกว่าอีกตัว ให้เราใช้การยืมนะคะ และหลังจากนั้นเราก็บวกลบจำนวนคละตามปกติเลย ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ การบวกลบจำนวนคละ จำนวนเต็มให้บวกลบกับจำนวนเต็ม เศษส่วนบวกลบกับเศษส่วน จำนวนเต็ม บวกลบจำนวนเต็ม เศษส่วน บวกลบเศษส่วน โดยหลักการรวมจำนวนติดลบก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันนำตัวเลขมาบวกกันเครื่องหมายตามเดิม เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก เครื่องหมายเหมือนกัน เลขบวกกัน เครื่องหมายตามเดิม เครื่องหมายต่างกัน เลขลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น -2 เศษ3ส่วน4บวก1เศษ2ส่วน5ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ให้ใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วก็มาหาคอรนอของ4กับ5กันเลย คอรนอของ4กับ5คือ20นะคะ เราก็เขียนตัวส่วนก่อน จากนั้นก็มาเติมตัวเศษนะคะ พจน์แรก4คูณ5ได้เท่ากับ20คูณ5ไปที่ตัวเศษด้วย5คูณ3ได้เท่ากับ15และพจน์ที่2ตัวส่วนคูณ4ได้เท่ากับ20ดังนั้นคูณ4ไปที่ตัวเศษด้วย4คูณ2ได้เท่ากับ8นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่เครื่องหมายเลย เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ข้อนี้เป็นกรณีที่ต้องนำเลขมาลบกันนะคะ ก็ให้เราดูที่ตัวมาก ตัวมากของเราคือ2นะคะ ให้ดูว่าเศษของตัวมากมากกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งไหม ซึ่ง 15 มีค่ามากกว่า 8 นะคะ ทีนี้เราก็ทำการบวกลบจำนวนคละตามปกติเลยค่ะ เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเรามีเครื่องหมายเป็นลบนะคะจำนวนเต็มลบจำนวนเต็ม2ลบ1ได้เท่ากับ1เศษส่วนลบเศษส่วน เศษ15ส่วน20ลบเศษ8ส่วน20นะคะ ได้เท่ากับเศษ7ส่วน20นั่นเอง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่น ลบ3เศษ1ส่วน6บวก1เศษ3ส่วน4ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะคอรนอก่อนเลยคอรนอของ6กับ4ก็คือ12นะคะ ทีนี้เติมตัวเศษเลยค่ะ ตัวเศษของพจน์แรกได้เท่ากับ2ตัวเศษของพจน์ที่2ได้เท่ากับ9เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกัน อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ต้องนำเลขมาลบกันนะคะ ก็ให้เราดูที่ตัวมาก ซึ่งตัวมากของเราก็คือ3นะคะ ดูว่าเศษของตัวมากมีค่ามากกว่าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ซึ่ง2มีค่าน้อยกว่า9นะคะ ดังนั้นถ้าเศษน้อยกว่าอีกตัวให้เราใช้การยืม จาก3ยืมมา1ก็เหลือ2นะคะ พจน์เศษส่วนจะได้เป็นเศษ14ส่วน12บวกกับ1เศษ9ส่วน12นะคะ ทีนี้เศษของตัวมากก็พอลบกับเศษของอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาทำการบวกลบจำนวนคละตามปกติเลย เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ2นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบ ทีนี้จำนวนเต็มลบจำนวนเต็ม2ลบ1ได้เท่ากับ1เศษส่วนลบเศษส่วน เศษ14ส่วน12ลบเศษ9ส่วน12ได้เท่ากับเศษ5ส่วน12นั่นเอง เรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่1นะคะ ตัวส่วนเท่ากัน เครื่องหมายเหมือนกัน ให้นำเลขมาบวกกัน จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม เศษส่วนบวกเศษส่วน เครื่องหมายตามเดิมนะคะ ก็คือเครื่องหมายลบ3บวก2ได้เท่ากับ5เศษ2ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5ได้เท่ากับเศษ3ส่วน5นะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่2ส่วนเท่ากัน เครื่องหมายต่างกันนะคะ ซึ่งเครื่องหมายต่างกันเราจะต้องนำเลขมาลบกัน ซึ่งก่อนลบเราก็จะต้องดูก่อนว่าเศษของตัวมากมีค่ามากกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ตัวมากของข้อนี้คือ4นะคะ ซึ่งมีเศษเป็น1จะเห็นว่ามีค่าน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ2นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้การยืม ยืมจาก4มา1ก็จะเหลือ3นะคะ พจน์เศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน3บวกอยู่กับ2เศษ2ส่วน3ทำการบวกลบเศษส่วนตามปกติได้เลย เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ3นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบ จำนวนเต็มลบจำนวนเต็ม3ลบ2เหลือ1เศษ4ส่วน3ลบเศษ2ส่วน3ก็จะได้เศษ2ส่วน3นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่3นะคะ ข้อนี้ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องใช้การคอรนอทำส่วนให้เท่ากันก่อน คอรนอของ4กับ5คือ20นะคะ เราก็เขียนตัวส่วนออกมาก่อนเลย ทีนี้เราก็เติมตัวเศษนะคะ ตัวเศษของพจน์แรกคือ5แล้วก็ตัวเศษของพจน์ที่2คือ8ทีนี้เราก็มาดูที่เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกัน กรณีที่เป็นการลบกันนะคะ ก็ให้เราดูก่อนว่าเศษของตัวมากมีค่ามากกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ข้อนี้ตัวมากของเราคือ5นะคะ มีเศษเป็น8พบว่ามากกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ5นะคะ เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมากคำตอบก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบนะคะ เพราะว่าตัวมากของเราคือ5จำนวนเต็มลบจำนวนเต็ม5ลบ2ได้เท่ากับ3เศษส่วนลบเศษส่วนเศษ8ส่วน20ลบเศษ5ส่วน20จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน20นะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่4ส่วนไม่เท่าเราต้องใช้คอรนอทำส่วนให้เท่ากันก่อน คอรนอของ4กับ5คือ20นะคะ เขียนตัวส่วนออกมาก่อนเลย ทีนี้มาเติมตัวเศษค่ะ เศษของพจน์แรกได้เป็น15และเศษของพจน์ที่2ได้เป็น8นะคะ ต่อมาเราก็มาดูที่เครื่องหมาย เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกัน กรณีที่จะต้องใช้การลบเราต้องดูก่อนว่าเศษของตัวมากมีค่ามากกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งไหม ในข้อนี้ตัวมากของเราคือ3นะคะ มีเศษเป็น8ก็จะเห็นว่า8มีค่าน้อยกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งก็คือ15นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้การยืม 1มาจาก3นะคะ เหลือ2เศษส่วนก็จะกลายเป็นเศษ28ส่วน20เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมากนะคะ ข้อนี้ตัวมากของเราเป็นบวก ทีนี้ก็จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเศษส่วนลบเศษส่วนได้เลยจำนวนเต็มลบจำนวนเต็ม2ลบ2หมดพอดีนะคะ ต่อมาเศษส่วนลบเศษส่วน เศษ28ส่วน20ลบเศษ15ส่วน20ได้เป็นเศษ13ส่วน20นั่นเอง ต่อมาข้อที่5นะคะ ส่วนไม่เท่าใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราก็หาคอรนอของ2 4และ6ออกมาเลย ซึ่งได้เป็น12ทีนี้มาเติมตัวเศษนะคะ เศษของพจน์แรกได้เป็น6เศษของพจน์ที่2ได้เป็น9และเศษของพจน์ที่3ได้เป็น2นะคะ เจอพจน์หลายๆตัวแบบนี้ให้เราไล่ทำจากซ้ายไปขวานะคะ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลย เครื่องหมายเหมือนกันนำเลขมาบวกกัน เครื่องหมายตามเดิม ซึ่งเครื่องหมายเดิมก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ต่อมาก็บวกจำนวนคละได้เลยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มได้1และเศษส่วนบวกกันได้เป็นเศษ15ส่วน12นะคะ บวกอยู่กับ1เศษ2ส่วน12 เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ซึ่งตัวมากของเรามีเครื่องหมายเป็นลบนะคะ ก็ใส่ลบไปที่คำตอบเลย จากนั้นก็ลบจำนวนคละได้เลยค่ะจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มหมดพอดีนะคะ เศษส่วนลบเศษส่วน เศษ15ส่วน12ลบกับเศษ2ส่วน12ได้เป็นเศษ13ส่วน12แปลงเป็นจำนวนคละในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นลบ1เศษ1ส่วน12นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่6นะคะ ส่วนไม่เท่าเราจะต้องใช้คอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราก็หาคอรนอของ9 6 แล้วก็2ออกมาเลย ได้เป็น18นะคะ เขียนตัวส่วนออกมาก่อน จากนั้นก็เติมตัวเศษนะคะ เศษของตัวแรกได้เป็น2 เศษของพจน์ที่2ได้เป็น3นะคะ แล้วก็เศษของพจน์ที่3ได้เป็น9 เจอหลายพจน์ให้ไล่ทำจากซ้ายไปขวานะคะ เริ่มทำจากคู่แรกก่อนเลย เครื่องหมายเหมือนกันให้นำเลขมาบวกกันเครื่องหมายตามเดิม เครื่องหมายเดิมของเราคือลบนะคะ ทีนี้ก็จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม เศษส่วนบวกเศษส่วนได้เลย1บวก2ได้เท่ากับ3 เศษ2ส่วน18บวกเศษ3ส่วน18ได้เป็นเศษ5ส่วน18นะคะ บวกอยู่กับเศษ9ส่วน18บรรทัดนี้เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกันนะคะ แต่ก่อนที่จะทำการลบเราจะต้องดูก่อนว่าเศษของตัวมากมีค่ามากกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งไหม ข้อนี้ตัวมากของเราคือ3นะคะ มีเศษเป็น5ก็จะพบว่า5นะคะมีค่าน้อยกว่าเศษของอีกตัวหนึ่งก็คือ9ดังนั้นเราจึงต้องใช้การยืมนะคะ ยืม3มา1เหลือ2ผลที่เป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ23ส่วน18บวกกับเศษ9ส่วน18นะคะ เครื่องหมายต่างกันให้นำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเรามีค่าเป็นลบนะคะ ใส่ลบเลยจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มได้เป็น2นะคะ เศษส่วนลบเศษส่วน เศษ23ส่วน18ลบเศษ9ส่วน18ได้เป็นเศษ14ส่วน18นะคะ จะเห็นว่ายังตัดทอนได้อยู่นะคะ โดยให้ใช้คอรนอของ14และ18นั่นก็คือ2นั่นเอง ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เป็นลบ2เศษ7ส่วน9เป็นคำตอบของเรานะคะ มาดูเรื่องสุดท้ายนะคะ คือเรื่องการบวกลบเศษส่วนกับจำนวนเต็ม โดยการบวกลบเศษส่วนกับจำนวนเต็มเนี่ย เราจะใช้การบวกกลับนะคะ ใช้การบวกกลับ โดยเราจะใช้เมื่อกรณีที่เป็นเครื่องหมายต่างกันนะคะ กรณีเครื่องหมายต่างกัน มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น ลบ4บวกกับ1เศษ3ส่วน5เครื่องหมายต่างกันให้ใช้การบวกกลับนะคะ โดยมีเครื่องหมายตามตัวมาก ข้อนี้ตัวมากของเราคือ4นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบแล้วก็ใส่ลบเข้าไปเลย ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการบวกกลับได้เลยค่ะ เราก็มาดูก่อนเลยนะคะว่า1เศษ3ส่วน5เนี่ย บวกกับอะไรให้ได้จำนวนเต็ม ก็คือ2นะคะ ซึ่ง1เศษ3ส่วน5เนี่ย บวกกับเศษ2ส่วน5จะได้เท่ากับ2พอดี ทีนี้เราก็มาคิดต่อนะคะว่า2บวกกับอะไรให้ได้ 4 ซึ่ง2บวก2ก็จะได้4นะคะ ต่อมาแล้วก็เอาเลขในช่องเนี่ย มาเขียนเป็นเศษส่วนได้เลยได้เป็น2เศษ2ส่วน5คำตอบของเราจึงได้เป็นลบ2เศษ2ส่วน5นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างข้อแรกนะคะ เป็นจำนวนเต็มลบเศษส่วน เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมากนะคะ ซึ่งตัวมากของข้อนี้คือ4เครื่องหมายก็เป็นบวกนะคะ เราก็มาคิดกันก่อนว่าเศษ2ส่วน7บวกกับอะไรได้เป็นจำนวนเต็ม ก็คือบวกกับเศษ5ส่วน7นะคะ บวกกันจะได้เท่ากับ1ทีนี้เราก็คิดต่อว่า1บวกกับอะไรให้ได้4นั่นก็คือ3นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราจึงได้เป็น3เศษ5ส่วน7ค่ะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่2เครื่องหมายต่างกันนำตัวเลขมาลบกันนะคะ เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ3นะคะ เครื่องหมายเป็นลบ เราก็ใส่ลบเข้าไปเลย ทีนี้ใช้การบวกกลับเลยนะคะ เศษ3ส่วน5บวกกับอะไรให้ได้3เราก็มาคิดก่อนว่าเศษ3ส่วน5บวกกับอะไรให้ได้เป็นจำนวนเต็มก่อน ก็คือบวกกับเศษ2ส่วน5นะคะ บวกกันแล้วก็จะได้1ทีนี้เราก็คิดต่อเลย1บวกกับอะไรให้ได้3ก็คือ1บวก2นะคะคำตอบของเราจึงได้เป็นลบ2เศษ2ส่วน5นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่3ข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันนำเลขมารวมกัน เครื่องหมายตามเดิม เครื่องหมายตามเดิมของเราก็คือลบนะคะ ทีนี้ก็นำเลขมาบวกกันเลย เศษ2ส่วน3บวกกับ3ก็จะได้เป็น3เศษ2ส่วน3นั่นเอง ต่อมาตัวอย่างข้อที่4นะคะ เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ5นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบเราก็ใส่ลบเข้าไปเลย เราต้องนำเลขมาลบกัน แล้วก็ใช้การบวกกลับนะคะ เราก็มาคิดก่อนว่า2เศษ3ส่วน4บวกกับอะไรได้เป็นจำนวนเต็ม นั่นก็คือบวกกับเศษ1ส่วน4ใช่ไหมเอ่ย ก็จะได้เป็น3ทีนี้เราก็มาคิดต่อว่า3บวกกับอะไรจึงจะได้เป็น5นั่นก็คือ3บวก2นั่นเองคำตอบของเราจึงได้เป็นลบ2เศษ1ส่วน4นะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่5เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกัน เครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ6นะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นคำตอบของเราก็ใส่ลบเข้าไปเลย ทีนี้ก็ใช้การบวกกลับนะคะ3เศษ1ส่วน3บวกกับอะไรให้ได้6ก็มาคิดก่อนนะคะว่า3เศษ1ส่วน3เนี่ยบวกกับอะไรให้ได้เป็นจำนวนเต็ม ก็คือบวกกับเศษ2ส่วน3นั่นเอง จะได้เป็น4นะคะ ทีนี้ก็คิดต่อว่า4บวกกับอะไรให้ได้6ก็คือ4บวก2คำตอบของเราจึงได้เป็น2เศษ2ส่วน3นั่นเอง และต่อมาตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่6เครื่องหมายต่างกันนำเลขมาลบกันเครื่องหมายตามตัวมาก ตัวมากของเราคือ7นะคะ เครื่องหมายเป็นลบ เราก็ใส่ลบไปที่คำตอบเลย ทีนี้ก็บวกกลับนะคะ4บวกกับอะไรให้ได้7เศษ5ส่วน6นั่นก็คือบวกกับ3เศษ5ส่วน6นั่นเองคำตอบของเราจึงได้เป็นลบ3เศษ5ส่วน6นะคะ พี่ก็ขอจบวิดีโอชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ น้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ